สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดนะเราให้ d แทนระยะห่างระหว่างเส้นตรง ซึ่งโจทย์จะกำหนดเส้นตรงมาให้ แล้วก็กำหนดจุดมาให้นะเราก็ใช้สูตรเลยก็คือ d เท่ากับ absolute ax 1บวก by 1บวก c หารด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2อันนี้คือเส้นตรงกับจุดนะก็คือเอาสัมประสิทธิ์ของ x อ่ะมาคูณกับตัวจุดที่ผ่านก็คูณกับตัว x 1แล้วบวกด้วย b คูณกับ y 1บวกด้วย c ที่เป็น absolute เพราะว่าระยะห่างเนี่ยมันจะไม่ติดลบนะคำว่าระยะห่างก็คือเป็นระยะทางมันจะเป็นบวกเสมอนะก็เลยมี absolute กันไว้ต่อไปหัวข้อที่ 7 ระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน ก็คือมีเส้นตรง2เส้นที่มันขนานกันถึงจะวัดระยะห่างได้ถ้าไม่ขนานนี่วัดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคำว่าเส้นขนานเนี่ยความชันมันจะเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะต้องได้ว่าตำแหน่งของ A ต้องตรงกันนะ A ตัวของเส้นนี้กับ A ของเส้นนี้มันจะต้องเท่ากัน B ของเส้นนี้กับ B ของเส้นนี้ต้องเท่ากันแต่ต่างกันที่ตัว C นะถ้าโจทย์ให้มาไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องพยายามทำให้เท่ากันก็คือหาตัวเลขมาคูณให้ตัวเลข A กับ B เนี่ยมันไปตรงกันทั้งสองเส้นนะเพราะฉะนั้น D มีค่าเท่ากับ absolute C1 ลบ C2 หารด้วย square root A กำลัง2บวก B กำลัง2นะเป็น2สูตรสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้มาดูตัวอย่างจงหาระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นนักเรียนก็ใช้สูตร D เลยนะ D เท่ากับ absolute a x 1 a คือ3เนาะ x 1ก็คือ1ต่อไป b คือลบ4 y 1 y 1ก็คือลบ5บวกด้วย c ก็คือ3หารด้วย square root a กำลัง2ได้9บวก b กำลัง2 16มันก็จะได้เป็น3บวก20บวก3เป็น26หารด้วยรูท25ก็คือ5นะออกมาก็เป็น26ส่วน5ตอบเศษส่วนเลยก็ได้นะ ต่อไปข้อ 21 จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงสังเกตดูนี่เท่ากันเนาะอันนี้เท่ากันโอเคใช้ได้เลย d เท่ากับ absolute c1 ลบ c2 ลบลบกลายเป็นบวก3นะ หารด้วย3 3 9 4 4 16ก็เป็น20ส่วนอันนี้ได้25 25ถอดออกมาเหลือ5เพราะฉะนั้น d เท่ากับ4ต่อไปข้อต่อไป ข้อ 22 จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรงนักเรียนสังเกตดูไม่เท่าแล้วเห็นไหม ไม่เท่าเมื่อไม่เท่าเราต้องทำไง เอา2คูณ เราใช้2คูณอันที่2นะ ตัวนี้นะคูณ2เอา2คูณสมการที่2อันนี้ให้เป็นสมการ1อันนี้ให้เป็นสมการ2ก็จะกลายเป็น 6x บวก 8y ลบด้วย14เท่ากับ0เพราะฉะนั้น d นักเรียนก็เอา2ตัวนี้มา absolute 5ลบลบเป็นบวก14หารด้วย square root 6 6 36 8 8 64ก็จะเป็น19ข้างบนได้19ข้างล่างรวมกันได้100 100ถอดออกมาได้10ตอบแค่นี้เลยก็ได้ ครูก็เว้นที่ไว้ซะเยอะเลยเนาะ ไปข้อ 23จงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงนี้ และอยู่ห่างจากจุดนี้เป็นระยะ4หน่วย เส้นตรงกับจุดก็ต้องใช้สูตรแรกเนาะ เราก็ใส่สูตรเข้าไป เขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรงนี้คำว่าขนานกับเส้นตรงนี้แสดงว่าต่างกันแค่ตรงนี้เอง นะข้างหน้าต้องตรงกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นครูให้ เส้นตรง นี้คือ 3x ลบ 4y มันจะเหมือนกันกับตรงนี้บวกด้วย c เท่ากับ0ครูกำลังหาว่าจะหาว่า c เป็นเลขอะไรนะก็โดยการใช้สูตร ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด ก็ ax 1ก็คือ3คูณ3ลบ4คูณ1บวกด้วย c หารด้วย square root 3 3 9 4 4 16แล้วออกมาเป็น d เป็น4หน่วยนี่เท่ากับ4เนาะ เราก็หาตรงนี้9ลบ4เหลือ5 absolute 5บวก c เท่ากับไอ้นี่ถอดออกมา25ถอดมาได้5 5ขึ้นไปคูณกับ4 5 4 20เนาะ ทีนี้ c ของเรามันอยู่ใน absolute อ่ะเพราะฉะนั้น5บวก c จะมีค่าเท่ากับบวกลบ20มันสามารถเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบนะ c เท่ากับลบ5บวกลบ20เพราะฉะนั้น c จะมี2ค่าลบ5บวก20เหลือ15อีกอันหนึ่งลบ5ลบ20ก็เป็นลบ25มันจะได้2ค่านะ สรุปคำตอบ คำตอบของเราเส้นตรงนั้นก็คือ 3x ลบ 4y บวก15เท่ากับ0หรือมี2เส้นนะ 3x ลบ 4y ลบ25เท่ากับ0นะคำตอบจะมี2เส้นด้วยกัน ทำไมถึงมี2เส้นนักเรียน ครูวาดรูปให้ดูสมมุติว่าครูมี จุดอยู่ตรงนี้เนาะ มันอาจจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ได้เนี่ยตรงนี้มันก็ระยะ4หน่วยเหมือนกันไอ้นี่ก็4หน่วยเหมือนกัน นะมันก็เลยมี2เส้นด้วยกัน ตัวอย่างหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนักเรียนไปทำเองนะแบบฝึกหัด ที่4แล้วก็มันจะมีโจทย์บางโจทย์ก็ทบทวนของเก่าด้วยนะ ก็ไปทำเองจบแล้วนะบทนี้ โอเคสวัสดีครับ พบกันใหม่บทต่อไป